หันหน้าไปทางอนาคต AI กำเนิด การสร้างวิดีโอที่กำหนดเอง ซึ่งมีอวตารพูดได้ด้วยการกดปุ่มเพียงปุ่มเดียว ทำให้ธุรกิจและครีเอเตอร์มีอำนาจเหนือกว่า เทคโนโลยี Generative AI ของ DID ช่วยยกระดับเนื้อหาวิดีโอด้านการเรียนรู้ และการพัฒนาการขาย และการตลาดแพลตฟอร์มของเราช่วยให้ครีเอเตอร์สร้างผู้นำเสนอดิจิทัล ที่เหมือนจริงจากภาพถ่าย ซึ่งช่วยลดต้นทุน และความยุ่งยากในการผลิตวิดีโอในวงกว้างได้อย่างมากลูกค้าเรามถึงแพลตฟอร์ม e-learning ชั้นนำบริษัทที่ติดอันดับ Fortune 500 เอเจนซี่การตลาดบริษัทผู้ผลิตแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียและผู้สร้างเนื้อหาทุกประเภท DID ก่อตั้งขึ้นในปี 2560 และได้รับการสนับสนุนจาก VC ระดับหนึ่งมีการสร้างวิดีโอมากกว่า 100 ล้านรายการโดยใช้เทคโนโลยีของเราโซลูชันของเรา พร้อมใช้งานผ่านสตูดิโอแบบบริการตนเอง API และปลั๊กอิน เรามีส่วนสำคัญในการทำให้ผู้ช่วย AI การสื่อสารระยะไกล และ Metaverse มีชีวิตขึ้นมา ลูกค้าล่าสุดได้แก่ Warner Bros. Pictures Publicis Mondelez Skidora และ MyHeritage ซึ่งใช้แพลตฟอร์มของ DID เพื่อสร้างประสบการณ์พิเศษ และทั้งหมดนี้คือ Come with me How to